ว่าสิ่งที่ทำให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุขขึ้นน่ะ คือการเข้าใจ ในตัวบุคคล ให้มันง่ายขึ้น
ของแต่ละคน
เวลาทุก
ถ้าเราเข้าใจตัวบุคคลอื่นง่ายขึ้นน่ะพี่เข้าใจปั้น
อือฮึ ครับ
พี่อยากให้ปั้นเจอผู้หญิงรวยๆอะไรเงี้ย
<laughs> มันจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น โลกมันจะเข้าใจง่ายขึ้น
มันจะเข้าใจง่าย
พี่รู้ไหมผมอะเอาไปนั่งคิดนะ มันก็ไม่ใช่ไม่มีนะ
แล้วมึงเคยเล่าหรือเปล่า
มีน้องมีอยู่แล
มันไม่ใช่ไม่มีแต่มันไม่ถูกใจหมายถึงว่าเคสใหม่ก็มี
้ว อ่า มันยังไม่ใช่
แต่มันยังไม่ใช่แล้วแต่พยายามแบบ
มันยังอยู่ในขั้นที่หาได้อยู
มันก็แบบเขาก็
่
พยายามหามุมน่ารักอยู่
ไม่หรอกพี่ป๊อกอยู่ดีๆอ่ะมันก็คิดว่าตัวเองอ่ะในวัยที่จะใกล้40อ่ะ
อะไรอ่ะ
ช่วงนี้คือช่วงที่ฮอตที่สุดเลย
อืม
เนี่ยประมาณ5-6 เดือนเนี่ยที่ผ่านมา
อ่ะจริงๆ
มันพูดมันกับพี่เสมอว่า
ผู้ชาย
มึงกูรู้ไหม
ใกล้ 40เนี่ยฮอตมาก
กู ว่าช่วงนี้กูฮอตสัสๆเลยว่ะอย่างเงี้ยเลย
มันไม่ใช่ฮอตหรอกแต่มันกล้าอันนี้เวลาพูดเล่นกับเพื่อนคือเราฮอตแต่ที่จริงถ้าตามใน
อืม
อ่าจริง
วิถีจริงๆคือหนึ่งประสบการณ์มาก
อ่า
รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงวางตัวยังไงเราถึงจะทำให้คนนี้สนใจเรา
อ่
อ่า
ในปริมาณที่พอดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
า อ่าฮะ
หรือว่าแม้กระทั่งเวลาไปเที่ยวปั้นจันก็อาจจะไม่ต้องยืนเก๊กมากเหมือนสมัยก่อนละ
อ่าถ้าสมัยก่อนมันมี
ไม่มีกรอบ มันมีกรอบ
ความเป็นพระเอกอะ
เก๊กเก๊กยืนเก๊กนิ่ง
ทุกวันนี้
รอปั้นช็อต
โอ้โห ไหนเต้นโชว์ให้ฟังดิ
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง
ๆอีกแล้วเหรอ
<laughs>
แล้ว
ถ้า
แต่พอยืนแต่ยืนเต้นอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนแล้วพี่บอกว่า
ได้ทุกคืน
เราต้องเลือกท่าเต้นด้วย
เลือกเลยเหรอพี่
เราจะเต้นท่านี้จริงๆเหรอ
ผมไม่รู้
ไม่บางทีอ่ะ
เรียกสาวอะ
มันก็รู้แล้วว่า
ตึงตื้อดึงตื้อดึงอย่างเงี้ยเหรอ
มันหล่ออ่ะ บางทีมันรู้ว่ามันหล่ออย่างเงี้ยมันก็เต้นตลกนิดหน่อยผู้หญิงโอ๊ยตลกจังเลย
เออ อ่าดูแบบ น่ารัก
น่าจังเลยเออดูเขาถึงไอ้พวกเก๊กๆอ่ะเสร็จในป้านหมดอ่ะ
ดูเข้าถึง โอ้ย
ไม่จริงพี่ไม่จริง
โอ้โห